ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับช่องตัวเลขมีมนต์คนมักหวยคือเก่าค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้าตรงๆเนาะค่ะฮานอยเฮาเข้าอยู่เมื่อวานนี้ ให้เด่น3ค่ะรอง6ค่ะ ไผรูดก็หมานกันไปค่ะ แล้วก็2โตล่างออก37ตรงๆค่ะ ก็ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็ได้ค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะเป็นแนวทางฮานอย วันที่5ค่ะวันที่5มิถุนายน63ของเฮา ก็มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเฮาจะได้ตัวเด่นตัวใดตัวรองตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เด่นนี่ก็ <coughs> จะเป็น3ค่ะ รอง7ค่ะ ก็คือเก่าค่ะนำ3หรือ7นี่ไปรูด19ประตูได้เลยค่ะสำหรับคนที่บ่มักเล่นตัวเจาะเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่มักรูด ค่ะมาเบิ่งตัวเจาะกันเลยค่ะว่าเราจะได้ตัวใด26ค่ะ27ค่ะ28 29 36 37 38 39ค่ะมาเบิ่งตัวกันว่าเราจะได้ เป็นตัวใดเนาะค่ะ ตัวกันของเราก็จะเป็น46 47 48 49ค่ะก็ได้ตามนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะหลายโตแน่ค่ะ หรือไผมักตัวใดก็ นำไปเล่นไปแทงได้เลยค่ะพิจารณาเบิ่งเอาค่ะเพราะว่า แอดก็มาให้แนวทางฟรีเพราะว่าเจ้าของเป็นคนมักหวยค่ะมักหวยแต่ว่าบ่ได้ซื้องมงายค่ะก็คือว่ามักแล้วก็อยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ที่มักค่ะก็นำไปเล่นได้ค่ะฟรีๆเลยค่ะบ่ได้อิหยังค่ะ ก็จั่งใดก็ แล้วแต่เพื่อนๆที่ติดตามเนาะค่ะเนาะว่าจะถูกใจตัวใดมักตัวใด จั่งใดก็ฝากช่องตัวเล็กมีมนต์คนมักหวยไว้นำแหน่เด้อค่ะฝากกดติดตามกดติดดาวหรือว่า กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้กำลังใจแอดแหน่เด้อค่ะ ก็อาจจะเพื่อที่สิได้เป็นแบบ มีกำลังใจที่จะได้เฮ็ด แนวทางหวย ดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆค่ะสำหรับแนวทางลาวเมื่อวานนี้เนาะค่ะก็เข้าเทิงบนเทิงล่างเลยค่ะ ก็ดีใจนำเพิ่นผู้เพิ่นถูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะจั่งใดก็มื้ออื่นค่ะกลับมาพ้อกับ แนวทางฮานอยดีๆจั่งซี้กันใหม่ จั่งใดมื้อนี้ก็โชคๆหมานๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ